อาปากอาปาก
อ้ากว้าง แลบลิ้นแอะแอะ ปาก
อ๋ออาปากอาปาก
กว้างแลบลิ้นแอะแอะแลบลิ้น
8 6 5 4 3
โอ้
ไม่อยากกิน
กินเลยกินเลยเราจะได้หายไวๆอ่ะ นี่ <laughs> เร็วๆใจเย็นๆเร็วๆพี่เฟียเขาจะไปคุณหมอนะคะคุณหมอ
นี่คุณหมอจะคิดว่าฉีดยานะ
เฮ้ยอะไรเนี่ยพี่พอสป้อนน้ำให้หัวหอมกินเหรออยากกินหัวหอมเขาเลียแล้วพี่พอสไม่เอาไปกินแล้วไงหัวหอมกินนี่
ไม่ขอลูกกดเอง
Yes, DJ.
Peekaboo. ฝากกดติดตามช่องฟุกด้วยนะครับ
อุ้ยพี่พอสพี่พอสเป็นอะไรอ่ะเจ็บคอหรือเปล่า โอ้ยเจ็บคอเจ็บคอ
จะไปหาหมอ
อุ้ยพี่เฟียสพี่เฟียสก็ไอเหมือนกันเหรอครับ โอ้ย
พรุ่งนี้หยุดเรียน
ใช่ครับวันนี้พี่พอสกับพี่เฟียสหยุดเรียนไม่ได้ไปโรงเรียนครับเพื่อนๆเพราะว่าเมื่อคืนเนี้ยพี่พอสอะครับเขาไอทั้งคืนเลยแล้วพอสก็ไม่ได้นอนเลยใช่เปล่า
ใช่
วันนี้หม่าม้าก็เลยพาน้องพอสมาหาคุณหมอนะครับมาพี่พอสลงไปหาคุณหมอกันเลย ตอนนี้พวกเราถึงหน้าคลินิกคุณหมอแล้วนะครับนี่ไงคุณหมอคลินิกนายแพทย์สุรศักดิ์นะครับเพื่อนๆพี่พอสถอดรองเท้าก่อนเด้อ พี่พอสกลัวคุณหมอไหมครับ
ไม่กลัว
เดี๋ยวให้คุณหมอตรวจคอดูนะครับว่ามีเสลดเยอะหรือเปล่านะ เปิดประตูเข้าไปเลยครับพี่พอสนี่ เดี๋ยวเราไปนั่งรอคิวกันก่อนนะครับนั่งรอตรงนี้เลยนะ โอเคพี่เขาเรียกชั่งน้ำหนักแล้วนะครับไปเลยไปเลย
ไปด้วย
โอเคพี่เฟียสพี่เฟียสไปชั่งน้ำหนักยัง เดี๋ยวพี่พอสจะชั่งน้ำหนักนะครับเพื่อนๆชื่ออะไรครับชื่อน้องพอสครับ เมื่อกี้วัดไข้ไม่มีไข้นะครับแต่ไอตลอดทั้งวันเลยนะ <laughs> ไหนดูดิน้ำหนักเท่าไหร่ น้ำหนักเท่าไหร่อุ้ยน้ำหนักหายไปแล้วอ่ะเมื่อกี้มาม่าเห็นเลข 13.6 อู้น้ำหนักอ้วนขึ้นอยู่นะเนี่ย
ว่าเรากินเยอะ
ใช่เพราะว่าพี่พอสตอนนี้กินข้าวเก่งมากแล้วนะครับใช่เปล่า
จะเอาของเล่นเหรอ
มาเสร็จแล้วมานั่งรอกันนะครับเดี๋ยวคุณหมอจะเรียกคิวนะคะพี่พอส
ไม่เอาของเล่นเหรอ
อ๋อเราจะต้องตรวจร่างกายให้เสร็จก่อนนะครับค่อยรับของเล่นจากคุณหมอนะครับพี่เฟียสเป็นยังไง
อยากนั่ง
นั่งด้วยกันนั่งด้วยกันรอคิวนะ เจ็บคอไหมครับ
เจ็บคอ
อ๋อแล้วกินข้าวได้ไหม
กินข้าวได้
พี่เฟียสกลัวคุณหมอเปล่าวะ
ไม่กลัว
คุณหมอใจดีไหมครับ
แต่ดี
ไปเด็กๆคุณหมอเรียกแล้วไปหาคุณหมอกันเข้าไปเข้าไป
มีเสลดน้ำมูกด้วย
เดี๋ยวให้คุณหมอตรวจดูก่อนนะครับนี่
ดี อ้าปาก
อ้าปากอ้าปาก
อ้ากว้าง แลบลิ้นแอะแอะ คอก็ดีนะ ไอ้ดูจมูกเอ๋ย
อยู่แป๊บเดียว เงยหน้าขึ้น
เห็นไหมพี่เฟียเขาตรวจจมูกอยู่พี่พอส
ดูหูด้วยอ่ะ
ต่อไปจะตาพี่พอสแล้วนะ นี่ต่อไปตาพี่พอสตรวจ
พักก่อน เดี๋ยวมันฝืด อ้าปาก
อาปาก
พอสอ้าปากอ้าปาก
กว้างแลบลิ้นแอะแอะแลบลิ้น
แลบลิ้น
โอเคคอไม่แดงดูหูดูจมูก ดูเฉยดูเฉย นิดเดียวนิดเดียว ดูหู
เช็คหู
หูดีไอข้างหนึ่ง นิดนึงนิดนึงนิดนึง ดีหมดไม่มีอะไร
ตอนนี้พวกเราตรวจร่างกายเสร็จแล้วนะคะเด็กๆโอเคแล้วนี่คุณหมอให้ของเล่นด้วยทำไงก่อนครับทำไงกันครับคุณหมอกำลังหาของเล่นให้พอสอยู่นะ
ไอตัวนี้ มีมอเตอร์ไซค์ด้วยอ๋อ
มอไซค์ก็ได้ขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับก่อนนะ
โอ้มอเตอร์ไซ ค์ทำยังไงก่อนนี่คร
เดี๋ยวใบัพัดเดี๋ยวเอาไปให้พี่เขาหาอย่างนี้มันเสีย
บ <laughs> ขอบคุณนะคะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มารับวิตามินซีค่ะครับเด็กๆนี่ ทำไงก่อนพี่เฟียสครับ ครับ <laughs> เอาไปให้พอสด้วยนะ พอสเดี๋ยวเราไปแกะอยู่ที่บ้านกันนะ นี่ได้วิตามินซีด้วย เพื่อนๆครับพี่พอสพี่เฟียสไปหาหมอเสร็จแล้วแล้วเราก็มากินข้าวกันอันนี้ก็คือข้าวผัดกุ้งนะครับ
ไปหาหมอ เอาของเล่นอีกเลย
พี่พอสจะไปหาคุณหมออีกเหรอ
ใช่
โอ้โหพี่เฟียสกินข้าวเก่งมากเลยนี่เท่มากกินให้หมดนะ
มา
ฮะ
ค่ะ
ช่วยข้าวพี่เฟียสมีผักด้วยเหรอครับ
ใช่ไม่ผักเต็มมาก
โอ้ยแต่กินเป็นเป้า
คุณเก่ง
โอ้สุดยอดเลย <laughs> อ้าวพี่เฟียสนี่เหรอของเล่นที่คุณหมอแจกให้พี่เฟียสนี่มันคือคอปเตอร์ใช่เป้า
ใช่
ไหนมันเล่นยังไงอะครับ
มาครับ
ว้าวมันหมุนไปเลย อ๋อเขาต้องใส่อันนี้ก่อนใช่ไหมในวงใช่เป้าแล้วก็ใส่คอปเตอร์เข้าไปหมุนหมุนลงมาเลยเนี่ย ว้าวโอ้ยมันหมุนไปไกลมากเลย <laughs> นี่ของพอก็ไปไกลเหมือนกันโอ้ยมันตกตรงนี้นี่เอาไปเลย ว้าวโอ้ยโอ้ยเฟียสมันโดนหน้ามาเลยอะ
8 6 5 4 3
โอ้ มาเด็กๆตอนนี้ได้เวลากินยากันแล้วนะครับ อ้าวตอนนี้นะครับใช้ไซลิงดูดน้ำขึ้นมากินกันนะครับเด็กๆนี่พี่พอจีไปแล้วบูน
นี่กินใหญ่จัง
โอ้โหเฟียสไซลิงใหญ่เลยนะครับนี่ พี่เฟียสยาฮักแมนสีเขียวนะครับสำหรับลดน้ำมูกนะ
แต่ไม่กินอ่ะ
กินเป็นเป้า โอ้โห กินหมดแล้ว หวานเหรอไม่ขมไม่ขม สบายสบายชิวๆใช่ป่ะ นี่ ต่อไปสีแดงเป็นยาแก้ไอนะครับนี่ ลดละลายเสมหะนะโอ้ยกินเร็วมากพี่เฟียสนี่สุดยอดเลย
ยังให้หมามาป้อน
ได้ได้ได้ต่อไปตาใคร
หวานหวานมากนะ
สีเขียวตาพอสเลยเร็วพอสพอสไหนพอสโชว์เพื่อนๆหน่อยไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วต้องเอาเข้าปากก่อนนะ
จะชิปป้อนเองนะ
อ่ะงั้นเดี๋ยวให้เฟียสป้อนดีกว่าเฟียสเขาเก่งนี่ <laughs> เร็วๆใจเย็นๆเร็วๆพี่เฟียสเขาจะไปคุณหมอนะคะคุณหมอ
จะคิดว่าฉีดยานะ
อ่ะอ้าปากพี่พอสอ้าปากอ่ะกิน
หวานมาก
เป็นอะไรพี่พอส
มันแบบรสชาติอะไรอ่ะ
มันรสแอปเปิ้ลอันนี้คือรสแอปเปิ้ล
แบบ ไม่อยากกิน
กินเลยกินเลยเราจะได้หายไวๆอ่ะ เดี๋ยวพี่พอสกินหน่อย นี่อ่ะถ้ากินเสร็จแล้วก็เอาน้ำใส่ไปนะโอ้ยพอนะมันหอมหมดเลย อ่ะ
ไม่อร่อย
โอ้ยมันก็ขมนิดนึงอะครับ พี่เฟกกินยาใส่นะครับแก้แพ้นะครับนี่สบายใช่เปล่า
พี่กิน
หวานไหม
หวาน
ต่อไปเรากินรสสีอะไรพี่พอส
แดง
นี่สีแดงพี่พอสชอบกินใช่เปล่า
แดงรถเป็นรถแบน
นะรสอะไรนะ
รถแบน
รสไอรอนแมนหรอโหกินแล้วจะมีพลังใช่เปล่า นี่โอ้โหกินทีเดียวหมดเลย <laughs> เก่งมาก
จะเอาอีก
พี่เฟียสเติมน้ำอีกเปล่า นี่เติมเข้าไป โอ้โห
นั่นเอ่ย
ว้าวสุดยอดเลย
หอมเขากินน้ำ
อ๋อหัวหอมเขาอยากจะกินยาเหรอเฮ้ยอะไรเนี่ยพี่พอสป้อนน้ำให้หัวหอมกินเหรออยากกินหัวหอมเขาเลียแล้วพี่พอสไม่เอาไปกินแล้ว นี่ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ ใส่ลิงนี้มันกินไม่ได้เราเข้าใจเป้า ยังไงหัวหอมกินนี่
ไม่คนกดอีก
โอ้น้ำหกหมดเลย หกอีกแล้ว หัวหอมก็กินยาเก่งเหมือนกันนะเนี่ย โอเคงั้นสำหรับวันนี้ก็ขอให้น้องพอน้องเฟียนะครับหายเป็นหวัดไวๆนะครับสำหรับวันนี้พวกเราขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
กดไลค์ให้เชียร์นะครับบ๊าย
โอ้ยไอตลอดเลย